ไม่ได้เคยรับ
วันนี้วันพุธที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหกเวลาสี่โมงเย็นสิบเจ็ดนาทีก็คือ สิบหก สิบเจ็ด อ่าพี่เอกนะครับพุธที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกหก สิบหก สิบแปดขึ้นมาหนึ่งนาที ก็พี่เอกเอ่อ ได้บูชาหินก้อนนี้นะครับเพื่อ เตรียมถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับภายในหกเดือนนะครับมาลุ้นกันว่าเป็นยังไงแต่เมื่อวานนี่ซับเข้านะครับคุยกันชั่วโมงครึ่งนี่แม่โทรมาบอกว่า เครื่องสูบน้ำเก่าๆเนี่ยมีคนมาขอซื้อเลยนี่เขาเรียกว่าซับตอนตื่น แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวพี่เอกกลับบ้านไปใครจะมาแนะนำธุรกิจดีๆไหมหรือแนะนำให้พี่เอกไปเจอขุมทรัพย์ในการซื้อขายหรือทำธุรกิจอีกอันนึงอะที่ของผมอะมีอยู่ละที่ผมแนะนำพี่เอกอะแต่ว่าสิ้นปีเราทำพร้อมกันแต่ระหว่างหกเดือนเนี้ยพี่จะถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนหรือพี่จะเจอทรัพย์ที่มีคนมาชวนไปลงทุนก่อนไม่รู้อันไหนอ่ะเดี๋ยวเราลุ้นกันโอเคอันนี้สังเกตพี่เอกถือนะด้านนี้เราจะเห็นหน้าตานะครับเป็นจมูกเป็นตาเป็นปากนะครับแล้วมือขวาเนี่ยอุดหูอยู่นะครับแน่เห็นไหมครับแล้วตรงนี้นะครับจะเป็นหน้ามังกรนะครับถ้าเอาไฟส่องอย่างนี้นะครับ นี่ตรงนี้จะเป็นเป็นหน้าไดโนเสาร์มีปากอ้าแล้วตรงนี้เป็นตาแมวนะครับ นี่คือไดโนเสาร์หัวไดโนเสาร์อย่างนี้ ผมเรียกว่าหัวมังกร นำทรัพย์มากกว่าพี่เนาะ
อืมเหรอเขาก็เรียกหัวมังกรใช่ไหม
เออ ใช่โอเคเดี๋ยวถ่ายผมก่อนอ่ะพี่เอกครับมอบรับมอบเงิน
มา
ส่องไฟผมนะอ่ะ ยื่นโอเคครับผม <laughs> สองพันนะครับ
ขอให้ ขอให้ เอ่อ
พี่เอกยืมขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เอกภพ ถูกรางวัลที่หนึ่งตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อ่า เป็นต้นไปแบ่งผมล้านเดียวพอ <laughs> พี่เอกพี่เอกกับกับพี่ติ๋มได้
<laughs> พี่ อธิษฐาน
พี่เอกกับพี่ติ๋มสองใบสิบสองล้านแบ่งผมล้านเดียวพี่เหลือสิบเอ็ดล้านอ่าพี่ติ๋มอธิษฐาน
เอ่อ ขอให้ เอกภพวิชาดีถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถอะ
สาธุพี่เอกตั้งใจไปเอ่อตั้งใจเอาหนูไปบูชานะครับในฝันที่เห็นหนูเป็นสีเทาๆอะเนาะแล้วก็ใส่เสื้อเทวดาเป็นเครื่องเพชรหมดเลยนะครับเสื้อ
สาธุ
อืม
สังวาลแบบเทวดาเลยแต่เป็นเด็กประมาณ
อืม
เอ่อหกเจ็ดขวบ
อืม
อ่าอันเนี้ยเขาซื้อหนูไปบูชานะสีหนูก็เหมือนสีเทาข้างหลังนี่เลย
อืมอืมอืม
ตัวเขาเป็นสีเทาแบบประหลอดอะ
เหรอ
เออ
เสื้อสีเทาเลยนะ
อืม
ก็ก็สีเทาอย่างที่ผมชี้อะแล้วแบบเฮ้ย
เราเออ สารประหลอด
ผมผมไม่เคยเห็นด้านหลังที่เป็นเนื้ออย่างนั้นเลยนะแล้วผมแบบว่าเฮ้ยทำไมกูกูฝันเห็นเนื้ออย่างนี้ได้วะ
เออ เออ
โอ้สุดยอด <laughs> ตะลึง
ตะลึงตะลึง
โอเคเดี๋ยวเราเตรียมใส่กล่องนะครับอ่ะ
แต่ก่อน
ยกพี่เอกถือให้หน่อย